นอนบ่ได้แต่มันปี
อืม เหลียวขึ้นตะหลังพารถลงบน หงายหลังมันจะพ้นนะ ฮ่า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  ฮ่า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 
อี เอ็ม
ฮ่าฮ่า วันนี้ได้วิวสวยขนาดได้ได้งัวนำมื้อนี้ โอ้เฮาได้วิวสวยขนาดมื้อนี้ เออมาหม่องเดียวพ่อมาหม่องเดียวพอใจเลยพากลับเลย งัวมันไล่หลาย ไปแรงสามโมงโอนห้าโมงหกโมงนี่ ลุกมายางไงผมมือเขาเด้อแม่เด้อ ต้องตั้งเลย เออมันแดดรถแต่ว่ายางอยู่ไสก็ยางได้ดอกยางลูกสวน
ยาวอยู่ก็ที่ไหนเนาะนั่ง
เออมึงได้ก็งาม พอแต่ว่าให้สุเจ้าอารมณ์ดีๆยิ้มใส่กันดีๆ
ใจดูเป็นโป๊กหน้าจุก
แล้วถ้าอารมณ์ดีท้ายนี่ถ้าอารมณ์บ่ดีท้ายบ่ได้เด้
ตก
บรรยากาศบ่ให้คนเบิ่งเขาสังเกต คนเบิ่งเขาสังเกตเฮาคือหยังเนี่ย ถ้าเฮาอารมณ์ดีเพิ่นสิมีความสุขนำเฮายามเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นก็มักบาด ถ้าเฮาเฮาถ่ายไปแล้วแต่ว่าเฮาบ่มีอารมณ์ร่วมนั่นเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็รู้จัก เพิ่นก็สิบ่มีความสุขนำเฮานะผมเลยบ่อยากพาถ่ายปานใด
เอ้ยก็ได้มาเกลือก็
มันถ่ายแล้วเพิ่นเบิ่งแล้วมีความสุขอยากถ่ายอยู่
เด็ดเด็ด
ฮะ เลี้ยวไปโรงเรียน เออ แตกแล้วแตกแห้งโพด เออ
แย่โคตร
แกนโพดสุบแกนโพด
ซีดเบิด
มีผู้ใดเปลี่ยนให้บ่ละบัดนี้
มีแต่บักเสียงเดียว
ขึ้นมานั่งโอ้บ่ได้นั่งเลย
ขอบรอบเบี้ยวเด้อ
ลงบาดนี้ ลงบาดนี้
ไปอยู่กับหัวเฮียน ค่อยไปเด้อ ค่อยไปด้วยยางรถก็แตกพี่น้องบาดนี้ ค่อยไปไปย่างไปเรียนไป
ข้างนอกแหละ แม่ข้างนอกมันแตก
เขาล้านเขาเลยเปลี่ยนใหม่หมดเลย ยางรถแตกพี่น้อง
ฮะ
ยางรถแตกเนาะ เออบ่เป็นหยังให้พ่อเด่นเปลี่ยนให้หมดเลยเปลี่ยนใหม่หมด ยางรถแตก
ดียังมาฮอดถึงบ้าน
ตั้ง ออกไปข้ามหมอตะลออันไป
ฮะ
เฮาไปเฮียนเฮาไปถอดออกล้ออันเฮาแล่นแบบอากาศเลยเปลี่ยนใหม่หมดเลย ไปไปหน้าเฮียนเฮา เข้าอากาศพุ่นละ เอาแนวค้ำไว้แล้วเฮาก็ ถอดตะลออันไปเฮาบ่ประกอบเอา โอ้มันแตกไงตัวนี้แสดงว่ายางมันนั่นน่ะยาย ยางบ่ดีแล้วยางนอกมันน่ะนะ
ยางมันแหงตั้งแต่เอามาพูนเขาท่าสีซื่อ
เปลี่ยนยางใหม่เลย
เขาเอาสีหนะสีโอบโอบยางหนะเขาไปจุ่มยาง
ยาง ยางมันเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ยาง
ยางสามล้อเก่าแล้ว
เก่ามาก ลบแล้ว
ซื้อเสียนใหม่เลยเดี๋ยวพ่อเด่นซื้อให้หมดเลย ใหม่หมด ขับไปช้าๆขับไปช้าๆใจเย็นๆ พอแต่ว่ากรอบล้อมันอย่าให้มันเบี้ยวพ่อ
มันนักเกินเลยรถ
ว่ามันสูบยางแกนโพดยางมันบ่ดียางมันบ่ดี ยางแกนแล้วบัดนี้มันบ่ดีมันก็เลยอันนั้น เลยแตก ไปแล้วยางรถแตก ชมบรรยากาศพี่น้องไปแล้วยางรถแตก สามล้อแตก เสียงหน้าแบบนี้ คิวกับใจ เห็นไหม เฮ็ดยังวะเนี่ย ว่าอย่างพี่น้องเฮ็ดยังวะ เบิ่งก่อน เฮ็ดยัง เฮ็ดยังมันกินได้บ่ยาย กินบ่ได้ดอกนี่
ของไอ้กีซ่าหั่นแหละ แล้วว่าจะกินแล้วให้เอาโลด แล้วเมื่อพุ้น
บ่มันเฮ็ดได้หยังมันกินได้บ่ซั่นดอก ถ้ามันกินได้มันกินได้แล้วนี่มันกินบ่ได้
เฮ็ดหยัง
ฮัลโหล
แล้วก็
เคี่ยวเย็นด้วย
อันนั้น ง่วง เที่ยวสวนให้เรานำบอก
เคี่ยวได้ยัง
ให้น้อง
ได้ม่วง <laughs> ลักม่วงให้เจ้าแม่นบ่
อืม
<laughs> เคี่ยว
มะม่วงพันธุ์นี้มันสิออกแบบนี้เด้
ทางไปบ้านพ่อเด่น ฮะ
พันธุ์มะตูมเขาเอิ้นมะม่วงพันธุ์นี้สิเป็นอย่างนี้แล้วเว้า
อ๋อ
มันสิออกเป็นช่อหลายๆแบบ
อืม
เออเพื่อนนี้ เป็นหยังอันนี้เลือดคือเต็มหู
ชมบรรยากาศพี่น้อง
เป็นหยังมาตัวนี้เลือดคือเต็มหู ว้า มันไปหากัดกันแน่มันเจ็บ
โอ้นี่เพิ่นก็ตัดฟืนกองไว้เนาะพี่น้อง ไว้ตัดฟืนฟืน ลานะ พากันรถยางหัว โอ้บ่เป็นยางหัวแต่ยางแตกเลยล่ะ ประเด็นก็เลยพาเพิ่นสิเข้าเพิ่นเข้าไปป่า อากาศเนาะ พาไปเปิดอันนี้ก่อนพี่น้องมา ยางหัว
หอมสวมเสื้อมาแล้ว แต่ใช่มาที่ไปเป็น ลงมาเป็นองค์
สามล้อยางแตกเนาะประเด็นครับ เนี่ยยางระเบิดเนี่ย พี่น้อง สีกเลย โอ้รถซึ่งนี่บ่มียางในว่ะ มันบ่มียางในตัวนี้ พี่น้อง สามล้อมันสีกเนาะ
มะม่วงไอ้
เอาคันน็อตออกก่อนหาอันนั้นมาหาไม้มาหาไม้มาค้ำ จะได้คันไปแล้วสิไปเปลี่ยนยางใหม่ พี่น้อง
เอาน้ำมันสีอันท่ายางรถไอ้ที่เขา
ไปห้องเลย
อันนั้นใหม่
เอาอย่างในบ่มี
เออเอา ไปห้องนะ
เดี๋ยวพอดีเดี๋ยวคืนนี้
ยางตันแม่เนาะ
เอาแบบนี้
มาเตี้ย มันเป็นยางตันเนาะ
ห้องสองอัน ห้องสูงๆเลยเขาต้องเอาไม้ค้ำสิ
โอ้ยยางในบ่ได้มีได้หรอรถอันนี้
เอาคืนนี้พอดีเอาตัวนี้ก็ได้
มันเป็นยางตันเป็น
เอาแบบ
เออมันมีดินอะไร มันคนกระลง
เอานกนี้กัน ไม่
ตั้งเดียวมันลง
เอาแบบ บ่หรอก
อันนี้ของก็เอาคิวมาเลยนะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้ เบอร์ใหญ่แท้เอ่อ
นะ
ก็เบอร์ใหญ่แท้
เดี๋ยวหน่อยก็ได้บ่
เป็น
บ่
ค้ำค้ำไหม
เป็นยางตันเนาะ น้ำนี้เนี่ยไปไปหาเล่นอยู่ไปมันฮ้อนนะ
ก็เลยเรียกกัน
ครับ
โอ้ใต้หวังเลย ตัวไหนจับดูยังไง นะ ตัวในจะจับได้ไหม มีบ่มีบ่หัวในมันเห็นบ่
บ่บ่
โอ้หนักบ่ค่ายหมดเลย โอ้ยจับตัวในมันได้
เคาะตัวนี้เอาดึงออกมาได้หมด โอ้แม่น ตีตัวนี้เลย
มันก็จะบวกอ่ะ
แม่น
นี่คอนจะปูมีไว้อยู่นี่
แล้วผมก็ ไอ้บ้าน อ๋อถ้าบ่ให้ ครับ
งัดตะปู
ออกแล้ว
ฮะ
ออกแล้ว
เอาล่ะ เป็นไงล่ะ
แล้ว
เอาเอาตัวนี้ออก
ต้องหาเลย
ตัวนี้ก็สีก็พอ นอนนำอยู่บ่หรือจังไดซั่นดอกคันบ่อยากให้หมานอนนำผมสิตีคันนี่ให้คันประตูเนี่ยไม่มาคันนี่
มันบ่ได้พี่มันต้องเข้าไปกับบักแทนป่า
แสแสดงว่าเจ้าอยากให้หมานอนข้างในยนบ่ข่อยสิบ่เฮ็ดให้นะคัน
เออมันนอนอยู่นี่แหละมันมีมันออกก็ได้มาแต่น้อย
เออ แสดงว่า เราบ่ให้ตีขันเนาะคันให้ตีขันนี่คือเฮียนผมนะ
อืม
ผมสิตีขันบ่ให้หมาเข้าได้นะแต่เราเราบ่เอา
บางทีมันบ่มันได้ยินเสียงฟ้าใจมันสั่นเขาโลด
เออเราอยากให้หมาเรานอนในเฮียนเนาะพี่น้อง
แต่ว่าผู้ใหญ่มันเมื่อเข้าไป
ออกบ่
ถ้าน็อตตัวนี้หมุนแล้ว
เออขันออก
แต่กระทัดมันเกิด
เอาตัวนี้ออกก็ได้มันบ่ออกคือเขาแกนตัวนี้บ่ออกบ่มีมันตีบ่ออกบ่ก็จะไปหาเหล็กอยู่เฮียนเฮาไปหาเหล็กอยู่ถังนั่นล่ะ
แม่น
ว่าแต่พระเอกนี่แหละ
พระเอกนี่บ่พระเอกน้อยนี่บ่บักหลายใส่เกลือเขาเด้อบัดนี้เด้อเห็นบ่ขี้ดินหลายเห็นบ่จ่ายขวดนี่
อืม กับประตูนี่มันสิปิวเข้าแต่นี่
เออ
ต้องไปปิดตลอด
อืม
ที่ได้ถูเลยปวดแล้วก็ได้ถูเลย
กินไปแล้ว
อืม
นะ
เนี่ย
กินไปแล้ว
มันเบิดกระยามันเลยเนาะมันกินเนาะ
สกัดบ่แล้วมันตีบ่ได้ตีออกซ้าย
แล้วเป็น
เออ
ล้อ
ตีออกคือตีเขาคือบ่เห็นใส่นะเนาะเออออกเลยเด้เนี่ยเอออย่างแตกพี่น้องแตกง่ายเลยมันแตกธรรมดาเด้บ่มีหยังเหยียบบ่
อืม
บ่เหยียบโอ้ยยางมอไซค์ธรรมดาละนี่นะสามล้อมุนบ่ได้บ่โอ้แม่นอยู่ตัวไปถ่ายหนังจางแตกพี่น้องคือแตกก็ได้วะเนาะสูบแกนโพดบ่เบิ่งเด้บ่น่าสิแตกนะเนาะแตกบักใหญ่เลยแม่พี่น้องมันแตกน้อยๆเด้แตกบักใหญ่เลยระเบิดเลย
สงสัยยางฮ้อน
ยางซุมนี้บ่มียางในระเบิดต่ำเลย พ่อเด่นได้ถ่ายไว้บ่บุจังหวะถ่ายวิดีโอไว้บ่บุ
ถ่ายอยู่มั้ง
ถ่ายอยู่มั้งเนาะ
จุดตื้นเนาะ
เออ ตื่นมาเลย พอดีล่ะไปซื้อเขานำ อย่างนี้ก็สิเสียนประมาณห้าร้อยหกร้อยนะ
<laughs> หมูเบิกมั่งแต่ขุดมันแซงหุ่นเนาะ
เออ ไปเปลี่ยน หัวด้นที่สามล้อไปอากาศเลยไปเปลี่ยนสิ้นหนามันน่ะสิ้นแตก บ่แพง ร้อยสองร้อย สายพานออกมานำกันบ่ สายพานเบรกกันบ่ ปลดมันสิมีน็อตไขตัว บ่มีน็อตไขบ่
ดอกกุญแจเขา
มีน็อตไขบ่ ยกกระลังมันมาโลดตั้ง จะบ่ได้ย่างดูยกกระลังมันมาจังยกขึ้นไปก็ได้ดอก ใส่สายพานเบรกเนาะพี่น้อง หนักเด้อเด็กมีแต่เหล็ก แล้วน็อตสองตัวนั่นล่ะคลายออก เฮ็ดหนีบมันนั่นเลยสิ เอาตัวนี้เด้อนี่หมุนเด้อมันได้บ่ ตัวใหญ่มันน่ะ
โอ้หมดงูใหญ่เลย
บ่ มันอยู่ทางใต้ส่วนหลาย ใหญ่โพด เออสิเป็นตัวนี้แล้วลองดู สูสีตัวนี้
นายเดียวนึงเบอร์
นี่เบอร์ใดนะ
เบอร์สิบห้านี่แหละ
อันนั้นเบอร์ที่ใด
เบอร์สิบสี่
เออขึ้นไปหาเบิ่ง ยางแตกพี่น้องอยู่ซื่อ ขี่มาระเบิดต่ำเลย
เบอร์สิบเจ็ดมีบ่ประเด็น
นี่หาเบิ่งล่ะมันมี แม่เพิ่นก็กวาดเรือนเรียบร้อยเนาะ ถูเรือน ถ้าโดนหมาก็เหยียบเข้าไปอีก
ทั้งหมาทั้งคน
ทั้งหมาทั้งคน มันแปลนมันก็เป็นตาอยู่ เป็นตาย่างเข้าไป เอาจักรยานขึ้นรถไปนำเด้
อืม
อย่านขึ้นรถปิกอัพไปนำ
มันบักเตี้ยหั่นแหละ จับรถเลยเตี้ย ไปที่บ่เตี้ย
ไปใส่
ไปเอาตา
ไม่บ่ไปจั่งใดสามล้อของไปปลาแท้ๆไปเปลี่ยนยางแท้ๆ
ไม่ได้รถ รถคิว
เออ
แต่
เจ้าก็หมุนแหงนหาเนาะ
ค้อนตีไหม เจ้าเราค้อนป๊อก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 ออก
บ่มันหมุนได้อยู่
บ่ เออก็หมุนแน่นระเบรกมันนั่นบ่อยู่
ไทยประดิษฐ์
น้องต่างคนกำลังสอดล้อออกไปเปลี่ยนยางใหม่เนาะพี่น้อง นี่ละมีเงินก็แพงไว้ยามจำเป็นจังซี่ล่ะมันได้ใช้ คันบ่ได้ปลามาสามล้อนี่ไปไสบ่ได้เด้บ่มีขา <laughs> ไปยากมายาก บ่มีขา ฝั่งนี้มันเป็นจั่งใด คันโดนเงินครั้งนี้ก็สิแตกอีกนี่แตกก็จั่งเปลี่ยนใหม่ ยางมันเก่าแล้วมันเป็นลายง่าหมดอะเนาะ
ครับ
มันหลายปีแล้วยางมาแต่พร้อมรถบ่จัก
หมุนน็อตออกหมดบ่
หมุนทั้งสองตัวว่าซั่น
แม่น
เออหมุนค่ายหมดค่ายไว้
บักกล้วยเราไป
น็อตมันเอาไว้ดีๆอีคิวหยิบไปแล้วหาทามหาบ่พอ โอ้ เอามาเบิ่งข้างนอกดูออกมา โอ้แตกได้พี่ได้พี่พี่น้องเอ๊ะ เอ๊ะ เออปวดอ่ะ
เป็นยางตันเนี่ยเหรอเตี้ย
<laughs> ยางบ่มีอัน ยางซุมนี้บ่มียางในอะนะ
ยางตันเขาเอิ้น
ประกอบล้อบ่เป็นหยังนะ
ตัวนี้
อิหยังมัน เหล็กไหลมันนะ เหล็กไหลมันบ่
น่าสิแม่น
ไหลตัวใดวะ
หลุดออกมาพร้อมกันเอาเป็นนี้ก่อน
เออ ไล่เสียบข้างในอันวะเดี๋ยวได้วะเดี๋ยวได้ตั้งนี่ไล่ใส่นี่
แม่นบ่พ่อเด่น
แม่น หายขึ้นด้วย เออ ไล่ตัวนี้ละ
เนาะ
เออ
บ่ได้เอาใส่ไปนำดอก
ครับ บ่ ให้เพิ่นเปลี่ยนแต่อย่างเฮามาประกอบเอง ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะพ่อเด่นจะเอายางรถไปปาก่อนกับน้องตั้งคลิปหน้าที่พอกับน้องตั้งไว้เด้อครับสวัสดีครับ